โอลิไลฟ์เครื่องพลังงานเมกะเฮิรตซ์การประยุกต์ใช้คลื่นพลังงานเทราเฮิรตซ์ที่เรียกว่าแสงแห่งชีวิต และเทคโนโลยีคลื่นพลังงานชีวภาพจำลองคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าตามธรรมชาติของโลกใช้การบำบัดแบบความอุ่นตามธรรมชาติ ผ่านความถี่ หนึ่ง เมกะบิตต่อวินาที ส่งคลื่นพลังงานเข้าสู่ร่างกายมนุษย์อย่างสม่ำเสมอจากฝ่าเท้า สร้างสนามแม่เหล็กระหว่างเซลล์ปรับปรุงจุลภาคของร่างกายอย่างมีประสิทธิภาพเร่งการเคลื่อนไหวของเซลล์การแยกเซลล์เม็ดเลือดแดงที่เกาะติด ล้างไขมันในหลอดเลือดให้ออกซิเจนและสารอาหารเข้าถึงอวัยวะต่างๆของร่างกายได้อย่างมีประสิทธิภาพให้สารอาหารที่เพียงพอแก่ร่างกาย ลดอาการอักเสบปวดและป้องกันมะเร็ง เครื่องพลังงานเมกะเฮิรตซ์ของ โอลิไลฟ์ เทราเฮิรตซ์อิเล็กตรอนที่ปล่อยออกมาสามารถเข้าสู่เซลล์ได้ง่าย ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระในร่างกายที่ก่อให้เกิดโรคและทำลายเซลล์ จัดลำดับเซลล์ที่ผิดปกติใหม่ ช่วยซ่อมแซมเซลล์ที่เสียหายส่งเสริมการเผาผลาญปรับปรุงความผิดปกติของการนอนหลับ โรคกระดูกพรุนการสึกหรอของกระดูกอ่อน โรคเบาหวานโรคพาร์กินสันและโรคอื่นๆแก้ไขปัญหาสุขภาพต่างๆของร่างกายที่ต้นเหตุ โอลิไลฟ์ เทราเฮิรตซ์ เมกะมิเตอร์ เป็นการส่งพลังงานแบบเหยียบที่เป็นนวัตกรรมใหม่และสะดวกสบายสอดคล้องกับอวัยวะภายในของร่างกายผ่านจุดฝังเข็มที่ฝ่าเท้า โมเลกุลของน้ำประกอบด้วยไอออนบวกและไอออนลบในร่างกาย การหมุนอย่างรวดเร็ว การเกิดความร้อนก่อให้เกิดผลกระทบจากความร้อนระดับเซลล์ ส่งเสริมการไหลเวียนความร้อนอย่างละเอียดในร่างกาย จึงทำให้การไหลเวียนโลหิตดีขึ้นอย่างรวดเร็ว ฟื้นฟูเส้นประสาทและระบบการไหลเวียนเลือด ปรับปรุงภูมิคุ้มกันของร่างกาย ต่อต้านริ้วรอยจากชั้นล่างสู่ชั้นบน จากภายในสู่ภายนอก จากเซลล์สู่ร่างกายที่ฟื้นฟูเซลล์ให้ร่างกายมีสุขภาพที่แข็งแรง กายภาพบำบัดและการดูแลสุขภาพด้วยวิทยาศาสตร์เพื่อรักษาสุขภาพ